สวัสดีครับอาจารย์เสรีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เลยต้องกวนอาจารย์สองยกนะครับ จากเมื่อวานต่อเนื่องวันนี้อีกรอบครับอาจารย์ครับ อาจารย์ดูเหมือนว่าคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะก็ยังเป็นมวยถูกคู่คนดูถูกใจนะครับ อาจารย์มีอะไรเติมกับคู่นี้ไหมครับ ก่อนจะไปคดีแตงโมครับอาจารย์ครับ
จะไปถูกใจทำไม
<laughs> อาจารย์คนชอบดูคนทะเลาะกัน
ไม่แล้วถามจริงๆเธอต่อยกันแล้วเนี่ยความจริงที่กำลังถกเถียงกันว่าใครถูกใครผิดใครเอาความจริงมาพูดมันปรากฏตรงไหนต่อยกันแล้วจะตายสักคนหนึ่งปากแตกสักคนหนึ่งเนี่ย ถามว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์โพดผลกับประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนมันอยู่ตรงไหน ถ้าเราบอกเราถูกใจนี่รสนิยมเราแย่แล้วนะ
<laughs> อาจารย์แต่ว่าเรตติ้งพุ่งจริงๆ คือแน่นอนว่าคนปะทะกัน
ก็นี่ไง
อืม
ปัญหาของประเทศไทยเวลานี้ไม่ใช่ปัญหาผู้ผลิตปัญหาผู้บริโภค
<laughs>
ทำไมถึงรสนิยมต่ำตมกันขนาดนี้
<laughs>
จริงๆ
อืมอืม
ทำไมคนพูดเรื่องดีเรื่องงามเรื่องเป็นประโยชน์ไม่เข้าไปวิวไม่เข้าไป follow
อ๋อ เออเออ
ไม่เข้าไปกดแชร์
ฮ่าฮ่า
ไม่เข้าไปกดไลค์ แต่พอมีใครไอ้เหี้ยไอ้ห่าไอ้สัตว์อี้เวนเนี่ยทำไมถึงได้เข้ากันไปเยอะเหลือเกิน
โอ โอ้อาจารย์เนาะมันเป็นการมันเป็นเหมือนกันไหมอาจารย์
ทำไมแม่ค้าออนไลน์ที่พูดดีๆคุณขาเรามีเสื้อสวยแวะดูก่อนสิคะได้มันถึงขายไม่ได้
<laughs>
แต่ถ้าบอกอีห่ามึงมาดูของกูนี่มึงจะรู้ว่าสวยอีดอกดูแล้วไม่ซื้อมึงจะมาดูของกูเหี้ยอะไรทำไมคนพวกนี้ถึงได้ กลายเป็นคนที่ขายดีล่ะ
โอ้อาจารย์ตอบได้ไหม
นี่คือรสนิยมที่ต่ำตมของคนไทยที่กำลังเป็นปัญหาของประเทศ
<laughs> โอ้กระตุ้นแรงๆว่ากันฮะ
คือเมื่อไหร่จะยกระดับรสนิยมกันสักทีเมื่อไหร่จะพิจารณาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์โพดผล
จริงอาจารย์มันเป็นอย่างนั้น อืม
ไปนิยมอะไรกับสิ่งที่หยาบคายหยาบช้าต่ำตมชั่วช้าสามาน
อาจารย์แต่มวยนี้จริงๆเลยนะเพราะเจ้าตัวเอานวมมาด้วยอาจารย์คือมวยนี้นี่เออฮะฮะ
นั่นแหละ เราต้องตำหนิสิไม่ใช่ชื่นชม
อืมอืม
ทำไมเราไม่บอกว่าเฮ้ยเรื่องที่คุณกำลังพูดน่าสนใจนะ
อืมอืมอืม
เอาเนื้อหาออกมาเอาเหตุเอาผลออกมาเอาหลักฐานออกมา
อืม
เรากำลังตามดูอยู่
อืม อืม
ไอ้การท้าตีท้าต่อยท้าชกถามว่าประชาชนได้อะไรประเทศชาติได้อะไร แล้วคนเข้าไปดูจนเรตติ้งสูงกันขนาดนี้
ถูกอาจารย์
มันสะท้อนอะไรในความเป็นคนไทย
ซึ่งจริงอย่างอาจารย์เสรีว่าคือเมื่อวานเนี้ผมเห็นคลิปนี้นะฮะคือผมไม่รู้ว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรอ่ะอาจารย์แต่รู้ว่าเขาท้าต่อยกันคือสไตล์มันกลบเนื้อหาอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานจริงๆอาจารย์อืมอืม
แล้วเราได้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้ฮะ
แล้วคนบอกถูกใจเนี่ยนะ
อืม ใช่อาจารย์กดแชร์เชิญอะไรกันอุตลุดไปหมดสนุกกันใหญ่อืม
มันไม่ควรเลยมันไม่ควร
อืมอืม อืมอืม
ถ้าจะควรก็คือเข้าไปเนี่ยถ้าดูเสร็จแล้วเขียนคอมเมนต์
โอ้
ให้เขาเห็นเลยว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกควรจะเลิกทำ
อืมฮึอืมฮึอืมอืมอืม
นี่แหละเวลาที่เขาบอกว่าปฏิรูปสื่อเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะสำเร็จได้อย่างไร
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ปฏิรูปคนที่เป็นสื่อ
อืม
ที่เป็นองค์กรเนี่ยเขายังระมัดระวังเพราะว่าเขามีจรรยาบรรณเขามีกฎมีนโยบายขององค์กร
อ่าฮะ
แต่สื่อที่เป็นปัจเจกทั้งหลายเนี่ย
อืมฮึอืมอืมอืม
ที่มีพื้นที่โซเชียลมีเดียเป็นสื่อเปิดเนี่ย
ครับ
ถามว่าจริยธรรมมีไหม
อืม
ศีลธรรมมีไหม
อืม
แล้วเราจะไปควบคุมคน70ล้านคนได้อย่างไร
อืมฮึอืม
คือถ้าสำนึกของคนที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นคน produce ข่าวมันไม่มีเนี่ย
อืมฮึ
นะครับ
อืม
แล้วคนที่เป็น consumer เนี่ย
อืม
ก็ยังไปหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่เลวทรามเนี่ย มันปฏิรูปไม่ได้หรอกกรรมการ10กว่าคนเนี่ยจะไปทำอะไรกับคน70ล้าน
โอ้ฮะอืม
เวลานี้เราเป็น prosumer นะ
อือฮึ เรา produce ด้วย
มัน
consume ด้วยใช่ไหมอาจารย์อื
เอาคำว่า producer กับ consumer มารวมกันเป็น
มอืมอืม
prosumer คือเราเป็นทั้งคนที่
ครับ
produce ข่าวและเป็นคนที่ consume ข่าว
อือฮึ
การ produce ถ้าไม่มีจริยธรรมเราก็จะเห็นขยะเต็มพื้นที่โซเชียลมีเดีย
อืมอืม
ส่วนเป็น consumer ที่รสนิยมต่ำตมเราก็จะเห็นสิ่งซึ่งเป็นขยะได้รับความนิยมมากกว่าแจกันดอกไม้
โอ้อืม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 
พี่รู้นะเวลาพี่เขียนอะไรไปเนี่ย จำนวนคนดูพี่เนี่ยสู้กับไอ้คนที่มันด่าหาเหี้ยทั้งหลายเนี่ยไม่ได้หรอก
<laughs> ฮ่าฮ่าเข้าใจอาจารย์เอออืม
นะคะ คนกดแชร์ก็เป็นหลักสิบ คนเขียนคอมเมนต์ก็เป็นหลักร้อยคนเข้ามาดูก็เป็นหลักพัน
อืม อือฮึ
ในขณะที่โอ้ยเวลาทำอะไรอย่างนี้กันเนี่ยพอท้วงติงไปอาจารย์มีคนวิวเขาเป็นล้านแล้วนะ
อ่าใช
โอเคถ้าจะเอาปริมาณก็เลยพูดกัน
่ เออ ฮ่าฮ่า
ในโลกนี้มันมีคำว่าปริมาณและคุณภาพแต่ตกลงเราจะไม่รู้จักคำว่าปริมาณกันคุณภาพกันแล้วใช่ไหม
อ๋อก็ต้องมีคนกระตุ้นเตือนอืมนี่แหละอาจารย์เสรี
เราเรียกคนที่เป็นเน็ตไอดอลเพราะมีคนตามเขาเยอะใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่คำว่าไอดอลเนี่ยมันแปลว่าบุคคลผู้ซึ่งเป็นต้นแบบอันสมควรจะเลียนแบบ
อืม ตัวอย่างต้นแบบอ่าครับอืมอืมอืม
แล้วเสร็จแล้วตกลงคนที่เป็นเน็ตไอดอลทั้งหลายที่เราเรียกกันอยู่ตอนนี้มันเป็นบุคคลที่เราอยากให้ลูกหลานเราเอาเยี่ยงเอาอย่างเหรอ
อืม อืม
เราไม่อยากให้ลูกหลานเราเป็นอย่างนี้แต่เรากลับไปเรียกเขาเป็นเน็ตไอดอลเราเอาคำซึ่งเป็นคำดีคำงามคำที่เป็นเชิงบวกเนี่ย
อืม
เอามาเรียกคนที่มีพฤติกรรมเชิงลบอะ
ครับอืมอืม อืม
นี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังกันแล้วนะ
อืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะนอกเหนือจากสอนหนังสือแล้วสอนเรื่องของการยกระดับรสนิยมกันหน่อยได้ไหม
อ่าฮะครับอืม
ถ้ารสนิยมเราเป็นอย่างนี้เราปฏิรูปสื่อไม่ได้ เพราะว่าสื่อเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นองค์กรทางสังคมเขาเป็นองค์กรธุรกิจ
อืม ฮึ
องค์กรธุรกิจก็ต้องตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจของผู้บริโภค
อือฮึ
ถ้าเกิดผู้บริโภคนั้นพอใจในสิ่งเหล่านี้มีรสนิยมแบบนี้
อืม
เขาก็จะผลิตงานอย่างนี้แหละออกมาเพราะเขาต้องการยอดขายเขาต้องการเรตติ้งเขาต้องการความนิยม
อืม โอ้อาจารย์เป็นข่าวเชิงประชานิยมอาจารย์หมายถึงประชาชนชอบอะไรก็ใส่ข่าวนั้นไปเยอะๆเวลายาวๆเป็นประชานิยมในวงการข่าวโอ้ <laughs> อืมอืมอืม
แล้วเราจะ พัฒนาประเทศชาติได้อย่างไร
อืมอืมอืม
ถ้าหากว่าผู้ผลิตข่าวและผู้บริโภคข่าวเป็นกันอย่างนี้
อืม อืม
บอกได้เลยนะผู้ผลิตข่าวที่เป็นองค์กรนะคะ
อืม ฮะ
เรายังกำกับเขาได้ง่ายกว่า ผู้ผลิตข่าวที่เป็นปัจเจก
อ่าครับ
คือไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับไหนโทรทัศน์รายการไหนวิทยุรายการไหนมันก็มี code of conduct
อืม
ที่ทางบริษัท กำกับ
อืมอืมอืม
มันมีนโยบาย
อืม
มีกฎระเบียบของบริษัทกำกับ
อืมอืม
แต่ถามไอ้กอไอ้ขอไอ้งอทั้งหลายเนี่ยมันมีใครกำกับมันได้ล่ะ
อ่าฮะ <laughs>
อยากเขียนอะไรก็เขียนอยากพูดอะไรก็พูด
ฮะ
ตอนนี้ถ้อยคำที่ออกทางด้านออฟไลน์ไม่ได้เนี่ยออกทีวีไม่ได้ออกวิทยุออกทีวีไม่ได้มันอยู่เต็มหน้าจอออนไลน์หมดแล้ว
อืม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 
อวัยวะเพศส่วนไหนมันก็ออกมาทุกส่วน
เออฮะ
คำกริยาที่เราทำกันอยู่ในห้องที่ไม่มีคนจะต้องรู้ต้องเห็นก็ออกมาหมดแล้ว
โอ้ทำไมโลกออนไลน์ถึงสามารถถูกอนุญาตให้หยาบอะครับอาจารย์
เพราะมันไม่มี gatekeeper มันไม่มีใครเป็นคนเฝ้าประตู
โอ้มันออกไป ทั้งดุ้นเลยอะแบบหมายความว่าเออมาไงไปงั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ กฎระเบียบของหนังสือพิมพ์ของวิทยุโทรทัศน์มันมีอยู่ที่เป็นตัวกำกับ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันเขาก็มีบรรณาธิการเป็น gatekeeper
อือฮึ
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
อะไรที่เขาจะเปิดประตูให้เข้าอะไรที่เขาปิดประตูใส่หน้าว่าอันนี้เข้ามาไม่ได้
ครับ
แต่สื่อออนไลน์มันไม่มี gatekeeper
อืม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 
กฎกติกามีง่ายๆนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือว่าห้ามนำเอาเรื่องลามกอนาจารแล้วก็เรื่องเท็จเข้าไปในคอมพิวเตอร์
อืม อ่า อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคำด่าหาเหี้ยสัตว์ทั้งหลายนี้เขาถือว่าไม่ใช่ลามกอนาจาร
ฮะฮะโอ้อืมอืม อืมฮะฮะ
ถูกไหม แล้วเขาไม่ได้พูดอะไรที่เป็นความเท็จแต่เขาพูดหยาบ
อืม อืมอืมอืม ฮะ
บางทีพี่ดูเรื่องของไอ้การกดไลค์กดแชร์ข้อความที่อยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยนะพี่บอกจริงๆว่า
อืม
พี่อ่อนอกอ่อนใจระอาใจและแทบจะสิ้นหวังกับประเทศไทยจริงๆ
อืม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 
พ่อแม่ก็ยอมจำนนไม่คิดจะอบรมสั่งสอนลูก
อืม
ครูบาอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าสอนหนังสือให้ครบตามที่กำหนดเอาไว้ในหลักสูตรก็เหนื่อยพอแล้ว
อ่าฮะ ฮ่า
เด็กๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่ลูกฉันมันจะดีจะชั่วก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
โอ้โห
สื่อมวลชนบางรายก็ยกย่องผู้ร้ายเป็นฮีโร่
โอ้ อืม
เชียร์คนชั่ว
อืม
กระหน่ำคนดี
อืม
มันก็เป็นกันซะอย่างนี้
อืมอืมอืม
เอาเรื่องราวของคนที่โพสต์ออนไลน์แล้วมีคนแชร์เยอะๆดูเยอะๆมาเขียนชื่นชมกันเหมือนกับโอ้โหนี่เป็น genius เป็นอัจฉริยะเก่งเหลือเกินใช้เวลาเพียงเท่านั้นเท่านี้มีคนตามเป็นแสนเป็นล้าน
อืม อืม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 
ซึ่งตรงนี้ในเรื่องในแง่ของ sociology หรือว่าสังคมวิทยาเขาเรียกว่า reward system
โอ้ก็คือ
ระบบของการให้รางวัลระบบของการชื่นชม
อ่าฮะ
เราให้รางวัลใครเราชื่นชมใคร
ฮะ
นะคนก็จะไปทางนั้นนะ
ฮะ เออเออฮะ
เป็นนางงามได้อะไรเป็นนายแบบได้อะไรนะครับเป็นนักกีฬาได้อะไร
อืม
กับการเรียนเก่งแล้วไปชนะโอลิมปิกมาได้อะไรเนี่ยเห็นข่าวไหมว่ามันต่างกันแค่ไหน
อืมฮึอืม
เด็กโอลิมปิกเนี่ยมีข่าววันเดียวแล้วเลิก
อืม
แต่เป็นนางงามตามกันกี่วัน
อืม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 
เป็นแชมป์กีฬาตามกันกี่วัน
อืม อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
เป็นดาราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาเขาจะเตียงหักเขาจะท้องก่อนแต่งก็จะเป็นมือที่สาม
อาจารย์มันตอบโจทย์
ทำไมเอาแสงไปให้เขาล่ะ
เออมันตอบโจทย์ความอยากรู้อยากเห็นของคนเนาะ
นั่นไงคนก็บอกว่า
อืม
this is a reward
อ่าฮะฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าทำอย่างนี้มันได้รางวัล
อืมอืมอืม
จึงได้เกิดศัพท์คำว่าหิวแสงหาแสงเข้าหาแสง
อืม อืมอืม
เพราะว่าคนเราเอาแสงไปส่องคนเหล่านี้ไง
อืมอืม
เราเคยเอาแสงไปส่องเด็กโอลิมปิกไหม
อืม อืมอืม
แต่เราเอาแสงไปส่องนางงามที่ด้อยค่าประเทศ
โอ้อืมอืม
เป็นข่าวกัน5 วัน 7 วัน
อืมอืมอืม อืม
ใช่ไหมคะ
กับฮะ
คนดังแต่งงานเนี่ยโอ้โหเล่นข่าวกัน7 วัน 7 คืนมันเป็นประโยชน์กับประเทศตรงไหนอ่ะ
อืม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 
ถ้ามันมีค่าควรจะเป็นข่าวนี่เล่นวันเดียวพอไหม
<laughs> ข่าวมันขายได้อาจารย์อย่างที่อาจารย์ว่านั่นแหละเนาะอืม
งั้นตกลงเราจะให้สื่อเนี่ยเป็นองค์กรทางธุรกิจอย่างเดียวโดยลืมสถานะองค์กรทางสังคมไปแล้วเหรอ
โอ้ อืมอืมอืมจรรยาบรรณจรรยาบรรณ
ตกลงทฤษฎีการสื่อสารหน้าที่ของสื่อเนี่ย
อืม
เราจะเอาเรื่องอะไรกัน
อืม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 
เรื่องการทำธุรกิจสื่อให้ประสบความสำเร็จนี่มันอยู่ในวิชาบริหารธุรกิจนะ
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นวิชาสื่อสารมวลชนนะ
อืม
มีหน้าที่รายงานความเป็นไปมีหน้าที่ตีความสิ่งที่เป็นไปเพื่อการถกอภิปรายมีหน้าที่สืบสานถ่ายทอดวัฒนธรรมและความรู้
อืม
มีหน้าที่ให้ความบันเทิงมีหน้าที่ขับเคลื่อนประเทศมีหน้าที่ในการยืนยันสถานะของผู้คนที่ได้ตำแหน่ง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันหายไปไหนหมด
อืม อืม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 
ตกลงจะเหลือมีหน้าที่ในการสร้างเรตติ้งเพื่อให้ขายโฆษณาได้เยอะๆมีคนเข้ามาดูเยอะๆให้ YouTube จ่ายให้แพงๆนั่นเหรอ
อืมอืมอืม
ถ้าเราจะเหลือการเป็นสื่อได้ตรงนี้อย่างเดียวก็ต้องฉีกตำราเรื่องทฤษฎีการสื่อสารทิ้งไปให้หมด
อืมอืม
แล้วเลิกยกย่อง การเป็นสื่อว่าเป็นองค์กรทางสังคมได้แล้ว
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เหนื่อยนะจริงๆการที่จะดูแลประเทศไทย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งยกระดับรสนิยมของผู้คนและยกระดับจริยธรรมของผู้คนทั้งฝ่ายที่เป็นโปรดิวเซอร์และฝ่ายที่เป็นคอน sumer เนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก <laughs> อาจารย์ลากเสียงด้วยเหนื่อยมากโอ้วันนี้อาจารย์เสรีอัดอั้นจริงๆอาจารย์มีอีกข่าวหนึ่งที่กลับมาแล้วอาจารย์มองปรากฏการณ์นี้ยังไงคือแน่นอนมันต้องเป็นข่าวเพราะว่ามันมีหลักฐานใหม่เกิดขึ้นและคดีแตงโมจริงๆก็ยังไม่ได้จบไปปีหนึ่งผ่านไปเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ก็พอได้ข้อมูลใหม่ก็กลับมาเป็นคลองหน้าหนึ่งเช่นเดิมอาจารย์ก็มีประเด็นของสตังค์40กว่าล้านฟ้องกันอุตลุดไปมาแล้วก็ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยกลับลำไม่ได้กลับลำเรือนะครับแต่ว่ากลับลำสารภาพแล้วอาจารย์คนยังสนใจไหมฮะคดีนี้อาจารย์คนยังสนใจไหมคดีแตงโมเนี่ยฮะอาจารย์
มันก็ต้องมีคนสนใจเพราะว่าคราวที่แล้วมันจบลงไปโดยที่มันไม่ได้คลี่คลาย
อืม
มันจบลงไปด้วยการตกลงเรื่องการจ่ายเงินกัน
อืมอืมอืม อืมอืม
นะซึ่ง ในแง่ของการวิเคราะห์มันก็วิเคราะห์กันได้ทั้งสองฝาก
อืม
ฝากของคนยอมจ่ายคนก็ถามว่าเอาคุณยอมจ่ายนี่คุณผิดเหรอ
โอ้ อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าคุณไม่ผิดทำไมคุณไม่ไปสู้ที่ศาลล่ะคุณไปยอมจ่ายทำไมล่ะ
อ่า ครับครับ
ส่วนฝ่ายคนไม่เอาเงินก็แปลว่าอ๋อโอเคตกลงนี่ไม่ได้สนใจว่าลูกตัวเองตายด้วยอะไรไม่ได้เงินได้ทองก็ยอมจบใช่ไหม
อืมอืม
ซึ่งเรื่องนี้มันคาใจคนอยู่ทั้งสองซีก
อืมอืม
ใช่ไหม
อืมอืม
พอมารอบนี้จะเรียกร้องเงินทองกันอีกมันก็ตอกย้ำความเชื่อของคนที่บอกเอ้า ตกลงไม่เอาเรื่องเอาเงินเอาทองเป็นที่ตั้งแต่การคลี่คลายคดีที่ว่าตกลงตายด้วยอะไรกันแน่นี่ไม่สนใจแล้วใช่ไหม
อืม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 ดังนั้น
และการที่
อืมอืมอืม
อีกฝ่ายหนึ่งยอมสารภาพเนี่ย
อืม
แต่ว่าผิดจริงเหรอ
อืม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 
ไม่ต้องการสู้คดีในศาลแล้วใช่ไหม
อืมอืม
คือคนเนี่ยข้องใจตั้งแต่ตอนแรกกันแล้วว่ายอมจ่ายเนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงยอมจ่าย
อืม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  ดังนั้นคงต้อง
คนเราถ้าไม่ผิดก็ไปสู้ในศาลสิ
ฮ่าก็รอฟังคลิปเสียงแต่ว่าคลิปเสียงพอไปอยู่ในคดีเขาคงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะอาจารย์คงยังไม่ได้ฟังคลิปเสียงกันหรอกว่าตกลงคลิปเสียงที่พลิกคดีนี้มันคืออะไรกันแน่อืมอืม อืม รอผล
ก็ยังเป็นข่าวที่คนตาม
อืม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 
แต่อย่างอันนี้ยังเป็นผลยังมีผลกับประเทศชาติมากกว่าในเรื่องของท้าตีท้าต่อยกันเลย
อันนี้ใช่อาจารย์เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำ
อย่างเช่นอันนี้เราจะวิเคราะห์กระบวนการยุติธรรม
อืม ครับ
เราจะวิเคราะห์การทำงานของตำรวจนะคะเราจะวิเคราะห์การงานของอัยการเพราะอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็ดีใจที่เรามีหญิงเหล็กมาเป็นอัยการสูงสุด
อ่าใช่ อ่าอ่าอ่า
และประกาศให้ทบทวน
อ่าอีก
คดีที่ไม่สั่ง่ฟ้อง6คดีเนี่ยนะคะ
ใช ครับครับครับ
ที่แรก5ตอนนี้รู้สึกเป็น6แล้วนะคะ
ใช่ฮะใช่ฮะ ฮะ
เนี่ยคืออย่างเนี้ย
จับตารื้อหกคดีดังครับอัยการสูงสุดตั้งทีมงานไปไขปมใช่ฮะอาจารย์อืม
อันนี้เนี่ยมันยังเป็นประโยชน์กับประเทศไทยเพราะเราจะได้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยจะได้รับการปรับปรุงไหม
อือฮึครับ
เราจะได้เรียนรู้ว่ามีใครใช้ตำแหน่งในการหาผลประโยชน์โดยที่ไม่คำนึงถึงสิ่งที่จะกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศชาติ
อืมฮึ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องแตงโมเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าหากจะเป็นข่าวและมีคนสนใจพี่คิดว่ามันยังทำให้เราสามารถนำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมาคิดวิเคราะห์ในเรื่องของสถานะของกระบวนการยุติธรรมของไทย
อืม
เราจะได้เห็นการทำงานของตำรวจเราจะเห็นการทำงานของอัยการ
ครับ
เพราะเรื่องนี้ยังไม่ถึงศาลเราก็เห็นแค่ต้นน้ำและกลางน้ำเรายังไม่เห็นปลายน้ำ
ครับ
นะ
อืมอืมอืม ดังนั้นเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องสาระที่มีดราม่าประกอบไปตลอดทางแต่มีสาระอยู่ด้วยนะอาจารย์เนาะยังไงก็ดีกว่ามวยคู่เมื่อสักครู่นี้
โอ้ยอันนั้นไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นขอร้องเธอปรับรสนิยมกันหน่อยได้ไหม
เออเออเออ โอเค
อย่าไปชื่นชมอะไรอย่างนี้เลย
ครับครับเอาละครับวันนี้ถือว่าอาจารย์เสรีวงษ์มณฑากระตุกอย่างแรงนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราพบกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ